เรื่องที่น่าสนใจอีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือเรื่อง The Baby Secret of the World ที่เป็นโปรเจกต์ใหญ่ที่คุณทรนงรักและหวงแหนมาก คือโปรเจกต์นี้ดิฉันทราบมาว่าได้ถูกสร้างขึ้นมาหลายปีก่อน จริงๆแล้วข้อเท็จจริงมีที่มาที่ไปยังไงคะ
โปรเจกต์ The Baby เนี่ยเป็นโปรเจกต์ที่ต่อเนื่องมาจากเรื่องสึนามิ คือมันเป็นอย่างนี้นะ เราสร้างภาพยนตร์เรื่องสึนามิเนี่ยต้องใช้งบประมาณในการสร้างสูง การออกสู่ตลาดโลก การจัดจำหน่ายทั่วโลกเนี่ยเราก็ต้องมีการโรดโชว์ก็คือโยนหินถามทาง เพราะฉะนั้นฝ่ายการตลาดของบริษัททเวนตี้จูเนี่ยก็ต้องเดินทางไปโรดโชว์ภาพยนตร์ที่เมืองคานประเทศฝรั่งเศส ไป AFM ที่ลอสแอนเจลิสเพื่อจะไปเอาหนังไปนำขาย แต่การที่เราจะเดินทางไปตามประเทศต่างๆทั่วโลก ตามงาน Exhibition งานประกวดภาพยนตร์หรืองานแสดงภาพยนตร์เนี่ยเราจะไปเรื่องเดียวมันก็น่าเกลียด
อืม
บริษัทก็เลยต้องนำเสนอภาพยนตร์เรื่อง The Baby Secret of the World ซึ่งมีเนื้อหาสาระเป็นสากล ซึ่งทำให้คนในต่างชาติต่างภาษา สามารถที่จะรับรู้เรื่องราวเหล่านี้ได้ การนำเสนอสึนามิเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ในระดับสากล การนำเสนอเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ เกี่ยวกับภัยพิบัติ เกี่ยวกับคำทำนายความหายนะของโลก เป็นเรื่องที่คนทั้งโลกสามารถรับรู้ได้ เราเลยนำภาพยนตร์สองเรื่องเนี่ยมาต่อเนื่องในการนำเสนอสู่ตลาดโลก
แล้วคุณทรนงพอจะเปิดเผยเนื้อเรื่องเอาที่พอเปิดเผยได้มาเล่าสู่กันฟังสักนิดนึงได้ไหมคะ
The Baby Secret of the World เป็นเรื่องของเด็กทารกคนหนึ่ง เกิดขึ้นมาในครอบครัวที่ยากจนของประเทศไทย พูดง่ายเป็นเด็กเกิดหลังเขา พ่อแม่เป็นพรานล่าสัตว์ ยากจน เด็กคนนี้ตอนที่เกิดมาก็เหมือนกับมีอภินิหารในตัวครั้งแรก คือพอตอนที่เขาเกิดมาเนี่ย เด็กคนนี้สามารถคลานได้ประมาณ3 3 4 9 โดยทันทีที่ยังไม่ทันตัดรก เด็กคนนี้ก็คลานได้ ไม่ใช่เดินนะคลานได้ ซึ่งแสดงถึงความมีบุญวาสนาของเขา ต่อมาเนี่ย เด็กคนนี้อายุได้แค่3 เดือน พ่อไปล่าสัตว์ ไปล่าเก้งล่ากวางล่าหมูป่า ไปล่าสัตว์ป่ามา ซึ่งฆ่าแล้ว เอาสัตว์ป่ามาเก็บไว้ในกระท่อม ก่อนที่จะชำแหละนำสู่ขายท้องตลาดในชนบท เด็กคนนี้คลานไป แล้วก็ไปสัมผัสตัวเก้งกวางหรือสัตว์ป่าที่พ่อล่ามาได้ คุณเชื่อไหมสัตว์เหล่านี้ฟื้นคืนชีพแล้วก็วิ่งหายเข้าป่าไป
อืม
ชาวบ้านก็รู้ข่าว ก็แห่แหนกันมา คิดว่าเด็กคนนี้มีบุญ เอาคนป่วยคนเฒ่าคนแก่คนเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหามกันมาทีละคนสองคน เพื่อจะให้เด็กคนนี้สัมผัส แต่ก็เกิดความมหัศจรรย์ขึ้น ทารกคนนี้อายุแค่ 3-4 เดือน พอไปสัมผัสคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตหรือป่วยหนัก คนเหล่านั้นกลับหายป่วยในระยะเวลาอันรวดเร็ว ถึงกับลุกได้เดินได้พูดได้ ข่าวลือก็แพร่สะพัดไปทั้งแผ่นดินทำให้ชาวบ้านที่เจ็บไข้ได้ป่วย หรือคนที่ต้องการพึ่งความช่วยเหลือจากหมอวิเศษ ก็หมายถึงทารกผู้นี้
อือฮึ
ก็แห่แหนกันมาจาก10 คนเป็น100 คนพันคนละหมื่นคน เม็ดเงินก็หลั่งไหลเข้ามาที่เด็กคนนี้มากมายพ่อแม่คนนี้เด็กคนนี้ก็มีฐานะดีขึ้น แต่ขณะเดียวกันเด็กทารกคนนี้ ก็ทำงานเหนื่อย ขณะเดียวกันเมื่อข่าวแพร่สะพัดว่าเด็กสามารถชุบชีวิตสัตว์ได้ช่วยเหลือคนเจ็บป่วยได้ นักวิทยาศาสตร์ คุณหมอด็อกเตอร์ที่มีความรู้ก็ให้ความสนใจ ก็คือเดินทางมาพบเด็กทารกคนนี้ แล้วก็มาพบความจริงว่าเด็กทารกคนนี้เมื่ออายุได้ประมาณ 2-3 ขวบแล้ว ไม่สามารถพูดได้
อืม
แต่ระหว่างที่เด็กคนนี้คลานไปกับพื้นเนี่ยเขาจะชอบคลานเขียนอะไรกับพื้นเขาเขียนภาษาสันสกฤตภาษาโบราณภาษาฮิบรูคือภาษาเก่าแก่ยุคแรกของโลกเด็กคนนี้สามารถเขียนได้แล้วนักวิทยาศาสตร์
อืม
นักภาษาศาสตร์ถอดออกมาก็ตกใจก็เลยขอเด็กคนนี้จากพ่อแม่ขอเอาไปพิสูจน์ ไปตรวจสอบ
อืม
ไปเอ็กซเรย์ไปสแกนอะไรก็แต่ก็นำเด็กคนนี้เข้ากรุงเทพเมื่อนำเด็กที่พูดไม่ได้คนนี้เข้าไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ ไปสแกนสมอง ก็พบว่าเด็กคนนี้ สามารถสื่อภาษาผ่านเครื่องคอมพิวเตอร์ เขาสามารถตอบโจทย์ที่ นักวิทยาศาสตร์ช็อก เขาสามารถตอบความลับเลยว่า บินลาเดนเคยหลบที่ไหนอัลกออิดะห์ มีความเป็นมามีนโยบายมีแผนการอะไรผู้นำของประเทศต่างๆเนี่ย มีแผนการร้ายมีแผนการดีกับ สังคมของตัวเองหรือกับโลกมนุษย์ยังไงขณะเดียวกันเนี่ย ก็ให้ยารักษาโรคเอดส์รักษาโรคมะเร็ง และเด็กคนนี้ก็เปิดเผยความลับมากมายมหาศาล เกี่ยวกับโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์ก็ช็อกว่าเด็กคนนี้รู้ได้ไง ซึ่งทำให้เด็กคนนี้เมื่อเปิดเผยความลับของโลก ถูกองค์กรที่มีความสำคัญ มีอำนาจ ต้องการเก็บเด็กคนนี้ต้องการปิดปากคนนี้ก่อนที่เด็กคนนี้จะเปิดเผยความจริงอันน่าหดหู่ให้กับชาวโลกรู้นี่คือที่มาเรื่องย่อๆของทารกเขย่าโลก
อยากให้คุณพูดถึงพระพุทธรูปปรางยืนที่ยืนอยู่กลางอ่าวไทยในภาพยนตร์นะคะว่ามีที่มาที่ไปยังไงอะคะ
สิ่งที่ผมผ่านมาตลอดเวลาผมเห็นคนไทย พุทธศาสนิกชนเนี่ย ชอบนิยมสร้างพระหล่อพระเราหล่อพระพุทธรูปเราหล่อเหรียญปีหนึ่งเป็นล้านล้านเหรียญคุณเชื่อป่ะแล้วเราก็ใช้เงินเป็นหมื่นหมื่นล้านในการที่จะบำรุงพระพุทธศาสนาแต่ผมก็ไม่เคยเห็น ญาติโยมคนไหนนะที่คิดจะสร้างพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกอยู่กลางอ่าวไทย ตอนนี้ในช่วงระยะเวลา5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยมีความขัดแย้งทางการเมือง มีปัญหามากมายเกิดขึ้นในประเทศของเรา ผมมีความรู้สึกว่ามันต้องเกิดอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ดีกับ ประเทศของเรา เป็นสิ่งบอกเหตุที่ไม่ดีเมื่อเป็นงี้ผมก็มีความคิดขึ้นขณะที่กำลังจะเขียนบทภาพยนตร์เรื่องสึนามิ ผมคิดว่าเราน่าจะสร้างพระพุทธรูปปางหนึ่ง ขึ้นอยู่กลางอ่าวไทยเป็นพระพุทธรูปทองคำน่าจะสูงประมาณสัก99 เมตรนะใช้ตัวเลข99ซึ่งเป็นตัวเลขที่เป็นมหามงคล ซึ่งเมื่อเวลาเราขึ้นเครื่องบินออกจากสุวรรณภูมิเนี่ยเครื่อง take off ขึ้นเนี่ยเราจะเห็นพระพุทธรูปปาง ผมเรียกปางสึนามิ จริงๆแล้วผมอยากจะตั้งชื่อท่านว่าปางห้ามภัยพิบัติแห่งชาติเพราะพระพุทธรูปปางเนี่ยนะจะถูยกหัตถ์ขวาแล้วก็หันเอาหน้าออกไปทางอ่าวไทย ซึ่งเวลาเราขึ้นเครื่องบินเนี่ยเราจะมองเห็นพระพุทธรูปองค์นี้สวยและสง่างามมากจะเป็นพระพุทธรูปปางห้ามภัยพิบัติที่ใหญ่ที่สุดในโลกคุณคิดดูสิอเมริกามีเทพีเสรีภาพแต่นี่เรามีพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าองค์ที่สง่างามที่สุดยืนคอยปกป้องคุ้มภัยให้กับคนไทยทั้งชาติเมื่อผมคิดแบบนี้คุณรู้ป่ะถ้าเราสร้างองค์ท่านจริงๆขึ้นมาเนี่ยต้องใช้เงินนับพันนับหมื่นล้านซึ่งผมไม่มีบารมีมีวาสนาที่จะทำอย่างนั้นได้ ด้วยเหตุนี้ผมถึงเขียนเป็นบทภาพยนตร์แล้วก็สร้างเป็นคอมพิวเตอร์กราฟิกคุณถึงจะเห็น พระพุทธรูปปางนี้ปรากฏอยู่ในภาพยนตร์เรื่องสึนามิของผมซึ่ง ในภาพยนตร์เรื่องนี้จริงๆแล้วท่านก็เป็นตัวเอกเหมือนกัน ท่านเป็นผู้ที่ช่วยเหลือไม่ให้ประเทศไทยพบกับความหายนะมากกว่านี้ในฉากที่สึนามิ โถมเข้ามาสู่ตัวกรุงเทพมหานครนะ ตัวของพระพุทธรูปปางนี้ มิดเศียร กระแสสึนามิเนี่ยจมมิดเศียรท่านแต่ด้วยบารมีของท่านเนี่ยท่านก็สามารถดึงให้แผ่นดินเนี่ยสูงขึ้นมาได้ด้วยตัวท่านเองทำให้คนไทยเนี่ยแคล้วคลาดจากการที่ควรจะเสียหายมากมายมหาศาลมากกว่านั้นก็ลดหย่อนผ่อนปลนลงไป ทุกวันนี้ผมยังมีความฝันว่า ถ้าผมมีวาสนา ผมมี แรงบันดาลใจพอที่จะสร้างพุทธรูปปางนี้ขึ้นจริงๆกลางอ่าวไทยหรือจุดใดจุดหนึ่งก็ได้ที่ให้คนไทยทั้งชาติรวมหนึ่งใจเดียวกันหรือถ้าเกิดมีใครที่เห็นด้วยกับผมมีเจตนาที่จะร่วมมือกันเพื่อสร้างพุทธรูปปางห้ามภัยพิบัติแห่งชาติขึ้นมาได้ผมคงมีความสุขมากๆ